เรียนเทรดหมดเป็นล้าน ตอนไม่เรียนหมดหลายล้าน กว่าจะมีวันนี้ไม่ง่าย สวัสดีครับ ผมแซมโชติธนินท์นะครับ วันนี้มาคุยกันว่า ค่าเรียนที่หมดไปการเรียนเนี่ยครับ เป็นล้านนะครับ กว่าจะได้มาทุกวันนี้ แต่ต้องบอกก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเรียนเนี่ย ก็หาความรู้ด้วยตนเองนะครับ ก็หมดไปหลายล้าน มันจึงมีคำที่ชอบคนชอบพูดกันว่า ความรู้นะครับ ไม่มีอะไรแพง ความไม่รู้แพงกว่าเยอะ นี่คือบทเรียนบทสำคัญสำหรับผมนะครับ ว่าการที่เราอะครับไม่ได้มีความรู้ที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ไปเทรด ไปเข้าไปในตลาดที่มีความเสี่ยงสูง ผันผวนสูง นี่แหละครับ คือเหตุผลที่ผมอะหมดไปเป็นหลายหลายล้าน ต้องบอกงี้ครับว่ามันมันมันต้องเจ็บก่อนตัวผมนะ เจ็บเสร็จปุ๊บผมเริ่มหามองหาความรู้ ก็เลยไปเรียน ไปเรียนมาหลากหลายที่หลากหลายโค้ชหลากหลายสถาบันนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็ดีขึ้น เทรดได้ดีขึ้น ปรับเปลี่ยนหลาย ๆ สิ่งได้ดีขึ้น สุดท้ายเนี่ยมันก็ประยุกต์มาเป็นตัวเองในการเทรดระบบการเทรด ซึ่งมันคุ้มไหมครับ บอกเลยนะครับ คุ้มมาก คุ้มจริง ๆ ผมให้ย้อนเวลากลับไปวันแรกที่เข้ามาเทรดนะครับ แล้วก็ให้หยุดเทรดแล้วก็มาเรียนเลย ผมก็ว่าผมอาจจะไม่ได้ใส่ใจมากกว่า ตอนนี้คือผมเจ็บไง ผมเจ็บ ผมก็เลยใส่ใจในรายละเอียดมากขึ้น ให้พลังงานมันมากขึ้น มันก็เลยดีขึ้น แต่ถ้าสมมติว่าเข้ามาเทรดเลย ไปเรียนมาเลย ผมอาจจะแบบว่า ไม่เคยโดนตีมาก่อนนะครับ มันก็เลยไม่จำ มันอาจจะไม่เห็นความสำคัญกับความรู้ข้อมูลประสบการณ์ที่ได้เรียนมา เหล่านั้นนะครับ คือสิ่งที่สำคัญ ผมเลยมองว่า คนหลาย ๆ คนที่คิดว่าเฮ้ยค่าเรียนแพง ค่าเรียนคนนู้นเขาสอนเท่านั้นเท่านี้ ผมบอกเลยครับ ถ้าสามารถประยุกต์เอามาใช้ได้ด้วยตัวเองแล้วเกิดผลลัพธ์ แล้วเกิดรายได้ขึ้นจริง ไม่มีอะไรแพงเลยนะครับสำหรับความรู้ เพราะว่าอะไรครับ ตลาดนี้สามารถหารายได้ สามารถหาเงิน สามารถหาเลี้ยงชีวิตครอบครัวเราได้แบบสบายๆ จากตลาด Forex เนี้ย ฉะนั้นนะครับ มันไม่มีเพดาน มันไม่มีเพดาน เป็นตลาดที่ไม่มีเพดาน เพดานคืออยู่ที่ใจคุณ คุณกล้า คุณมีความรู้ คุณมั่นใจในโซน คุณกล้าออกหลอตใหญ่ขนาดไหน คุณกล้าถือยาวขนาดไหน นั่นคือเงินของคุณ ฉะนั้นวันนี้ครับ ผมมาเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกๆท่านที่ยังไม่ได้สำเร็จสำหรับทุกๆท่านที่กำลังเริ่มต้นนะครับว่า ไม่ต้องเจ็บแบบผมก็ได้นะครับ หาความรู้ก่อน หาข้อมูลให้ได้เยอะๆก่อน แล้วค่อยเทรดก็ได้ มันก็สำเร็จได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ